สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Nightmare Fight Clap Clap นะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับเรานะครับผม จะได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งนะครับผมที่ขัดสนในเรื่องของการเงินมากๆครับผมซึ่งก็มีจู่ๆก็มีงานงานหนึ่งติดต่อเข้ามาหาเราให้เรานะผมไปดูดูแลบ้านนะผมเป็นบ้านสมาร์ทเฮาส์เราก็เลยได้อ่ารับคำเชิญจากพี่แกไปนะผมซึ่งเราผมก็ต้องไปดูแลบ้านหลังนี้นะผมแต่พอเราไปถึงบ้านนะผมก็ได้เกิดเรื่องประหลาดๆขึ้นในละแวกแถวนี้นะผมซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราก็จะไปเริ่มเกมนี้เลยนะครับผมก็โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อ่า นานๆทีก็กลับมาทำนะผมก็ช่วงนี้ก็ ยอดวิวก็ถือว่าถดถอยลงนะผมแต่ ผมก็จะพยายามต่อไปเพื่อท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมโอเคครับผมปะเดี๋ยวผมบ่นมานานเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเกลียดเอาโอเค เริ่มเกมกันเลยนะครับผม ในเดือนตุลาวันที่แปด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อะไรเนี่ย ผมได้ลงหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับงานดูแลบ้าน อ่าเนื่องจากว่าเงินของฉันไม่เพียงพอฉันจึงเลยฉันเลยต้องตัดสินใจ อ๋อหมาย ก็ประมาณว่าลงงานแล้วก็ โอ้ ที่ละแวกแถวนี้มันน่ากลัวจังเลยใช่เปล่าวะ ก็ จากที่กูดูแล้วก็น่าจะใช่นะ โอเคภารกิจของเราก็คือ ตามหาบ้านโอเค เดี๋ยวก่อนจะไปขอสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะ แถวนี้ไปได้ไหม ไม่ได้เป็น pop-up เดี๋ยวผมขอไปสำรวจดูก่อนนะ ไปไม่ได้ เข้าบ้านได้ไหม เอาเฮ้ยตกแมป เดี๋ยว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  เดี๋ยว เอาเฮ้ย เปิดเกมมากูยังไม่อะไรเลยนะ แล้วแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเปิดเกมมา เฮ้ยเฮ้ย อะไร เปิดเกมมากูเจอเลยเหรอ เฮ้ยแปลกว่ะ ปกติเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอขอขอพูดอะไรเรื่องหนึ่งก่อนนะ คือก่อนที่ผมจะมาเล่นอ่ะผมไปดูเขาก่อนแล้วนะ ซึ่งก็ไม่มีคนไหนที่จะแวะมาฝั่งนี้เลย ไม่รู้ผมน่าจะเป็นคนแรกหรือเปล่าวะ เฮ้ย แปลกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมขอขอแป๊บนึงนะท่านผู้ชม รอแป๊บนึงนะท่านผู้ชม แสดงว่าไม่มีใครไม่มีใครลงไม่มีใครลงเว้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีพี่คนไหนเขาลงเลย ให้ตายเถอะเฮ้ยเราเป็นคนแรกใช่ไหมเนี่ยที่เราได้ลงมาดูอ่ะ เฮ้ย เชี่ยมาก เจอเจอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แปลกอะเนี่ย แล้วทางนั้นไปได้ต่อไหมวะ อันนี้ไปไม่ได้ โอเคเราไม่เสี่ยงกันดีกว่านะครับทุกคน เฮ้ยเอาจริง เฮ้ย เชี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย What the fuck what the fuck ว้าว เฮ้ย มันใช่เกมจริงหรือเปล่าวะเนี่ย เอาเฮ้ยกลับมาเริ่มเกมหน่อยมั้ย แสดงว่านี่เป็นที่ลับที่แรกเลยนะนี่คือช่องแรกเลยนะนี่ที่หลงเข้าไปใน เนี่ยเราไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องตามนะเมื่อกี้ผมแค่เดินไปแบบตรงบริเวณบ้านแถวนั้นเฉยๆนะ เชี่ยยังไม่ได้เข้าเนื้อเรื่องเลยกูไปเจอก่อนซะแล้ว เฮ้ยเหี้ยโคตรน่าทึ่งอะคอนเทนต์ ไปสำรวจฝั่งนู้นแล้วไม่ไปอีกหรอกไปเดี๋ยวเราไปเริ่ม ตามเนื้อเรื่องเขาจะดีกว่านะทุกคน เออขอโทษนะครับเออพอดีผมกำลังหาบ้านหลังนึงนะครับพอช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับอ๋อแน่นอนเออ เออคุณกำลังเออมองหาบ้านหลังนั้นอยู่ใช่ไหมครับอ๋อเออผม เออใช่ครับผมกำลังหาบ้านของมาร์คซิมอยู่ครับเขาจ้างผมมาดูแลบ้านของเขานะครับเออมาร์คซิมกันเหรออืมน่าสนใจ ปกติเขามักจะให้เออฉันน่ะคอยดูแลสถานที่แถวนั้นนี่หว่าไอ เอออ๋อพอดีผมชื่อเอออะไรวะเออ มาโคหรือเปล่ามาโคบิโตบิโตวีเออช่างแม่งเถอะกูไม่รู้เรียกว่ากูนี่แหละ เออยินดีที่รู้จักนะครับคุณไมเคิล อ่าคุณพอจะช่วยบอกได้ไหมครับว่าบ้านของเขาอยู่ตรงไหนครับอ๋อแน่นอนอ่าบ้านอ่าของเขาน่าจะอยู่ถัดไปอีกสองหลังแล้วก็บ้านของฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะ ไอ้บ้านเพื่อนบ้านของเรานั้นมันชื่อว่าโซโวไอ โซโว เขาอยู่ตรงกลางนี่แหละและบ้านซิมอ่ะเขาน่าจะอยู่ประมาณอ่ะแถวๆข้างๆนี่แหละประมาณเนี้ยน่าจะไม่พลาดนะนะ เออขอบคุณเอ่อเอ่อ มาโคยไมโครมากนะครับผมซาบซึ้งมากเลยซาบซึ้งมากเลยโอ้แปลเฮียอะไรเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันก็เพิ่งจะติดตั้งระบบภายในบ้านของฉันนะนะฉันเพิ่งจะซื้อมาจากห้างเลยฉันตื่นเต้นมากเลยละอ้อแล้วก็ฟังดูน่าสนใจดีนะมันคืออะไรหรอ เอาใช่มันน่าจะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลยละ มันก็มันทำมาไม่ใช่ดิ เอ่อมันควบคุมไฟฟ้าอุณหภูมิแม้กระทั่งในระบบความปลอดภัย ก็เจ๋งไปเลยละ อันนี้อาจจะแปลมั่วๆแล้วเพราะว่าใช้โทรศัพท์แปลนะทุกคน แปลไม่เก่งโทรศัพท์แปลกูช่วยได้อาจารย์กู ว้าว ดูเหมือนสะดวกดีนะครับ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อล่ะครับพอดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีการหายตัวไปแบบกระทันหันนะมันเกิดขึ้นที่นี่นี่แหละเออเหตุผลก็หลักๆเลยก็คือเพื่อนบ้านของเราชื่อว่าโซวี่มันเอ่อแต่เขาก็เขาเอ่อไม่หยุดพูดถึงมันเลยเขาได้พูดเรื่องเรื่องหนึ่งใช่ไหมประมาณแบบว่า เจอเรื่องเรื่องหนึ่งเออเขาออกไปเที่ยวพักร้อนน่ะทันทีหลังจากที่ติดตั้งมันเสร็จนะนะ เขาบอกว่าอ่ามีระบบเฝ้าระวังอ่าในภายในตัวอยู่นะโอ้ งั้นเหรอต่อฉันเดาว่าเขานะคงจะยังจับตาดูสิ่งต่างๆหรือ ขณะที่เขานั้นไม่อยู่บ้านแล้วนะ เออ ผมหวังว่าจะสนุกกับการติดตั้งอ่ะ อ่าเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับคุณไมเคิล อ๋อไม่เป็นไร ถ้านายต้องการอะไรฉันอยู่ไม่ไกลจากบ้านของนายนะ โอเคครับขอบคุณมากครับผม โอเคครับผมแล้ว พี่ติดตั้งกันยังไงเนี่ย ดูการติดตั้งของพี่นี่สิว่ามันช่างมันช่าง เราเข้าบ้านแกได้ไหมวะเดี๋ยวขอไปดูก่อนดิ อ่าเข้าบ้านไม่ได้โอเค เหมือนว่าบ้านของเอ่อ มาร์คซิมน่าจะอยู่ด้านหน้าสินะเลยไปสองหลังก็คือบ้านพี่แกหนึ่งหลังแล้วก็บ้าน ของโซวี่อีกหนึ่งหลัง อันนี้เราไปสำรวจได้ไหม ไม่ใช่เราจะตกแมปไปอีกนะโอเคไม่ได้ แสดงว่าเราต้องไปบ้านนี้ อ้าถึงแล้ว โอเค Editor Home เข้าไปบ้าน โอ้ยขอบคุณพระเจ้า เขาน่าจะลืมกุญแจแน่นอนเลย อ่านแปลไม่ทันด้วย โอเค ผมแปลไม่ทันเมื่อกี้ น่าจะประมาณว่าเรายังไม่สามารถที่จะเข้าบ้านหลังนี้ได้แล้วเราต้องไปหากุญแจซึ่งผมก็รู้ดีว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน โอเคนี่ไงเราเจอละ ปึ๊บ แล้วเขาซ่อนไว้ที่ต้นไม้นี่เองเราก็จะได้ โอเค ต้องเดินกลับไปที่หน้าบ้าน โอเค โอ้โอ้ตกใจหมดเลยโอ้โอ้โอ้ ทุย ตกใจก็เฮียละ อายุโซบ้านของเขาเล็กมาก เฮ้ยไม่ใช่เขาบ้านเขา smart มาก อืม เดี๋ยวโน้ตไฟอ๋อให้อ่านโน้ต นี่ใช่ป้า โอ้ขอบคุณมากเลยนะที่มาดูแลบ้านฉันได้โปรดอ่านตามสคริปต์ด้วย อ่า อันนี้เขาบอกว่าให้ตรวจสอบตรงที่กล่องตรงกล่องจดหมายหน้าบ้านนะผมแล้วก็จากนั้นให้เรารดน้ำต้นไม้ และจากนั้นให้เรานั้นนำพวกขยะไปทิ้งอะไรประมาณนี้ปร กด Q เพื่อเป็นการเปิดปิด งั้นเหรอโอเคทดสอบ อ่า โอเค อาจจะใช่ไอโกตัวกิ้ง Chat tank is from room โอเคเหมือนเขาบอกว่าเราจะต้อง เช็คทุกห้องนะและทำไมดนตรีมันเริ่มแปลกๆแล้ววะโอเคเปิดไปเปิดลงดู น่าแปะๆ คือไม่ต้องใช้อะไรมากหรอกเราดันขึ้นไปก็จบเรื่องแล้วเราเปิดตรงนี้ได้ไหม ตรวจสอบทั้งหมดเลยเปิดตรงนี้ อ้าวเหอะเอ้ยออกหลังบ้านได้แหมดีจังเลยดอกออกหลังบ้านได้ด้วยเปิดเลยเลยโจรเข้าบ้านก็ช่างมันกูกูไม่ดูหรอก โอเคเช็คอีกหนึ่ง เช็คซัมแมนอยู่ โอเค yes so เช็คซัมแมนอยู่ yes sir นี่มันอะไรเนี่ย อืม ไม่แปลกโอเค with some man you และเนี่ยอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าห้องนี้น่าจะเป็นปริศนาจริง เอ่อฮะสงสัยน่าจะมีจดหมายมา ไปดูจดหมายโอเค จดหมายหน้าบ้าน อ้าวเนี่ย เปิดสิ ไหนมึงบอกว่ามึง smart ไงหน้าบ้านต้องมีดิเปิด ทำไมไม่เปิดวะ โหอะไรเนี่ยพวก นี่คุณ ถ้าคุณจะทำบ้าน smart นะอย่าลืมใส่กล่องจดหมายคุณคุณด้วยเวลาตบมือจะได้เปิดง่ายหน่อย อะไรเนี่ยหายตัวไปกรุณาช่วยทีเควินซานสันอายุยี่สิบห้าปีสูงน้ำหนักเจ็ดร้อยเจ็ดสิบปอนด์สูง ห้าจุดเก้า ฟุต อืม ก็หายไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ก็หายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามอ่าอ่าติดต่อเขาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อย่าหาดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวปิดลงเลขอะไรอีกตาย จดหมายประกาศแจ้งจับ โออินมะ ผมรู้สึกว่า Walk Dead เกิดอะไรขึ้นที่นี่ อ่ามันต้องเป็นอะไรได้เวลาไปดูโชว์ความรักอะไรนั่นล่ะ ทำนอต โอเคเรา ต้องไปรดน้ำต้นไม้ที่หลังบ้านนะครับผม เขาบอก Yo what's up man What's up man เออเออ yeah Oh what's up man Infinity สัตว์ ลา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  Infinity man น้ำแบบไม่จำกัดนะอยากได้สักอันอันนึงมาไว้ที่บ้านจังเลยเวลารดน้ำจะได้ไม่ ไม่เปลืองน้ำที่บ้าน โอ้น้ำไม่พอไว้จุ่มแป๊บ จุ่มไป จุ่มไป ไม่จุ่มอ่ะเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้อง อาน้อง ชิบหายแล้วกูจะรดน้ำยังไงต่อเลยเฮ้ย เต้ยกลับมาดิ กลับมาดิ เคยแล้ว option ใหม่กู ชิบหายแล้ว rerun ไม่ได้เออ ไป เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยกู ไม่เล่นพี่เลนแล้วไม่เล่นพี่เลนแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งกระถางต้นไม้แม่งลงจมน้ำมามามาเต็มเต็มคาราเบลมาเลยมาเลยน้อง อืม รู้สึกเหมือนใครเดิน เหมือนรู้สึกที่เห็นยินเสียงคนเดินอ่ะ ยินเสียงคนเดินจากด้านซ้าย มาเข้ามา รู้นะแม่งอยู่ตรงไหน หัวรองเท้าฟาดไอ้กูเอาฝักบัวฟาดผีนะเว้ย อันนี้ใช่ฝั่งที่เราจะต้องเอาขยะไปทิ้ง ออกอะไร กูว่าต้องเจออะไรสิ่งที่เรียกว่าแปลกประหลาด เพราะฉะนั้นกูต้องออกหลังบ้าน เยี่ยม และเยี่ยม <laughs> ไอเวน มากันดีๆก็ได้เอ้ยอ่าตัวนี้ผมคือเจ้าหน้าที่รัฐ โตเรียโนจากสำนักงานสอบสวนน่ะพอดีผมมีเรื่องจะถามคุณสักสองสามข้อนะครับ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะดะอะไรครับเออพอดีผมได้ เออไม่ใช่เออพอดีผมได้รับแจ้งรายงานมาว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับที่นี่นะครับมีการหายตัวไปแล้วก็มีปรากฏการณ์ประหลาดประหลาดนะครับ นะผมผมก็เลยต้อง ตอนนี้ผมนั่นกำลังสอบสวนอยู่นะครับ เออใช่ใช่ฉันได้ยินมาว่าอ่า ทุกอย่างที่นี่ก็เรียบร้อยดีนะครับแต่แค่ว่าผมนั้นจะเอาขยะไปทิ้งก็เท่านั้นเองนะครับอ๋อ คุณแน่ใจจริงๆเหรอ เอ่อ รู้ไหม เอ่อเรามีเหตุผลที่จะบอกว่าให้ย้ายออกจากที่นี่อะไรมากกว่านะครับ เอ่อใช่เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแค่จะเอาขยะไปทิ้งเฉยๆนะครับโอเคแต่อย่าอย่าลืมลืมตาลืมฟังอะไรให้ดีๆนะครับ เพราะเรานั้นจะหาค้นหาคำตอบให้ได้นะครับ อ๋อแน่นอนขอบคุณมากมากครับที่มาตรวจ อ๋อไม่เป็นไรเอาไว้เจอกันที่นั่นครั้งหน้ากัน โอเคครับเออเอ่อ คุณเจ้าหน้าที่ครับผมฝากเอาถุงขยะไปทิ้งด้วยนะครับคุณเจ้าหน้าที่ครับคุณเจ้าหน้าที่ครับอย่าลืมเอาถุงขยะไปทิ้งให้ผมด้วยดิเอาเนี่ยเอาไป เอา เอา เอาฮะ ฮะ เออผมผมผมไม่ได้ทำนะครับเออเออพอดี ไม่รู้ใครไม่รู้โยนอ่ะกระดูกหมามาเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ทำนะครับ เออ เปิดยังไงวะเออ โอเคขยะ ฮะ ผมไม่ได้ทำนะครับเออสี่แมงแกงอะไรยังวะอ้าว อ้าว กูฆ่าเจ้าหน้าที่แล้วกูมัดศพใส่ถุงทิพหายแล้วเออ เข้าไปสิวะ เข้าไปดิเออ เอาเข้าในบ้านด้วยดีกว่าเดี๋ยวคนมาเห็นอ้าวกูได้ศพเจ้าหน้าที่มาให้ไอปีศาจนั่นแดกแล้วล่ะ What the fuck is that? เฮ้ย แป๊บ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 ถือศพก่อน เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีอาหารให้มึงด้วยกูมีอาหารให้มึงนะเพื่อน กูมีอาหารให้มึงเลย อ่ะกูเล่นเกมยังไงให้โลกไม่จำไอ้เหี้ยฆ่าอ่านเจ้าหน้าที่กูตายซะแล้ว ฮะ กู อุ๊ย โอเค เอาละเจ้าหน้าที่กูได้ผลแน่นอนไอ้ มาใครหน้าไหนก็มาไอ้เหี้ยกูมีถุงเจ้าหน้าที่เลยไอ้เหี้ยจากกูเป็นนั่นพ่อบ้านสุดแกงไอ้เหี้ยตอนนี้กูกลายเป็นฆาตกรอย่างสมบูรณ์นะเออ เดี๋ยวนะศพพี่แกวางไว้ตรงนี้ว่ะ กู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 แค่จะฝากอ่ะเอาขยะไปทิ้งเฉยๆแต่แม่งกูกลับมาเป็นอ่ะฆาตกรทั้งนั้นอะไรเนี่ย อ่าลงไปลงลงไปลงไปเอ้ย ลงไป โอเค ห้องนี้ เรียบร้อย ไม่มีปัญหาครบละ อ่าเจ้าหน้าที่กู เอาให้ห้องปีศาจด้วยได้ไหม โอเคประตูล็อกโอเคเดี๋ยวเราไปทำการกินข้าวก่อน แม่งอยู่ดีๆกูฆ่าซะแล้วเอาเปิดประตูไว้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะเผื่อเราแบบสามารถหนีได้เราต้อง ใช้ความปลอดภัยก่อน โอเค ไอ้เหี้ยจากคนธรรมดากลายเป็นเอ้ยไม่ใช่จากคนธรรมดาสู่ฆาตกรอย่างเต็มตัว ก็ เอ่อ อืม ปะ What the มันเกิดอะไรขึ้นนี่ นี่อะไร เฮ้ยอาจารย์ แม่งตั้งแต่กูเข้ามาเล่นเกมนี้แม่งกูสร้างปัญหาอย่างเดียว เอาล่ะนี่เวลาเท่าไหร่ตีสองสี่สิบสาม วัด อืม ฉันรู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้นะ อืมสงสัยว่าเราต้องลุกขึ้นไปดูสินะ วัชเมื่อกี้อะไรกูสามารถถืออะไรไปได้บ้าง เอาถือผ้าไปแล้วกัน เอ้ย เอ้ย Come on man ว้าวว้าว พระเจ้า ฟับ อ่า อ่าบ้านหลังนี้กูรู้สึกแปลกๆกรรไกรกูหยิบได้ไหม ไม่ได้ มาเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มาเลยมึงมาเลย ไอ้ What the hell นี่มันเกิดอะไร What the fuck is that มึงถีบประตูพังเข้ามาแล้วมั้ยเนี่ย อืม ตรวจสอบทางหน้าต่าง What the fuck เฮ้ยมึงออกมานี่ด้วย ไอ้สัตว์ อยู่ไหน อ้าวเราศพหายไป ชิบหายแล้ว เอาละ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  let's go let's go อ่า อ่า จะเข้ามานะเว้ย กูมีแก้วกูมีกูมีขวดน้ำกูฟาด ฟาดหัวมึงได้เลยนะเว้ยเฮ้ยมึงออกมา ออกมาดิเว้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ย กูว่ากู กูต้อง กูว่ากูต้องออกจากบ้านหลังนี้ก่อนละ ว่าต้องกลับขึ้นไปดูใช่ไหม โอเค เหมือนเราจะต้องกลับขึ้นไปดูใช่ปะ กูพร้อมแล้ว What the fuck มาแล้ว โอ้ยเมื่อกี้อะไรนะวะ เช็ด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  What the fuck is that? No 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 กูเอาไปแล้วไปเลยไปเลยไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้ไปเลยไป เกิดอะไรขึ้น กูไม่สามารถเข้าไปได้แต่กูหนีละ เฮ้ยเหี้ยหัวกูหนีดีกว่าเหี้ย โอ้ยเหี้ยจิ๊บมือเลย โอเคแล้วเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านยังไงดีวะเนี่ย เออเออไมเคิลกูเออเออ เออ กูหนีดีกว่า ไม่อยู่แล้วที่นี่ไอสัตว์แม่งเจอแต่เรื่องแปลกประหลาดเนี่ยไปดีกว่า เฮ้ย ฉันได้วิ่งไปต่อจนกระทั่งถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด ขณะที่สอบสวนเจ้าหน้าที่ได้พบศพร่างไร้วิญญาณของมาโคอยู่หน้าบ้านของเขา ในขณะเดียวกันก็ได้พบศพของมักซิมที่ถูกยัดในถังขยะที่หน้าบ้าน เพื่อนบ้านซาโวเขาได้หายตัวไปในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงเดียวกันตอนนี้ยังไม่พบซากศพของเขาเลย อะไรเนี่ยแม้จะมีรอยขูดขีดที่น่าขนลุกบนผนังเรื่องราวที่สะเทือนใจของฉันแต่มันก็ไม่เคยลืมเลือนของสิ่งที่มีชีวิตนั่นเลย คดีนี้ยังไม่คลี่คลายทิ้งความลึกลับอันน่ากลัวไว้เบื้องหลังว้าว โอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรฝากกันคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ